สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Camry มือสอง แอคคอร์ด มือสองนะครับกับผมนะครับบิมพิจนนะครับผู้จัดการฝ่ายขายประจำบริษัทพิจนนะครับสำหรับคลิปนี้นะจะพามาให้ได้รับชมนะให้ได้รู้จักกับตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับสำหรับตัว Camry นะครับนะเป็นตัว Minor Change นะครับนะปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับนะอย่างที่ผมเคยบอกไว้นะครับใครที่ติดตามช่องนี้นะครับผมเคยบอกไว้ว่าพอปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเขาตัดปี ตัดเครื่อง สองจุดศูนย์ ออกหมดเลยนะนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ตัว สองจุดห้า มาเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไล่เรียงเลยนะฮะ สองจุดห้า Sport นะคือตัวเริ่มต้นนะครับ ถัดมาเป็น สองจุดห้า Premium นะครับ ถัดมาคือตัวนี้นะ สองจุดห้า Hybrid Premium นะครับ แล้วก็ตัวท็อปสุด สองจุดห้า Hybrid Premium Luxury นะครับ ท็อปสุดเลยนะนะครับ ท็อปสุดคือ Luxury นะครับ นะฮะ แยกรุ่นย่อยออกเป็น สี่ รุ่นนะครับ สอง สองตัวแรกนะฮะ อ่า เป็นน้ำมันล้วนนะสำหรับตัวสปอร์ตและตัวพรีเมียมนะครับ ส่วน ส่วนตัวที่ สาม ตัวที่สี่นะฮะ ตัวรองและตัวท็อปนะครับ เป็นไฮบริดนะครับ สองจุดห้า อ่า ไฮบริดพรีเมียมนะครับ และ สองจุดห้า Hybrid Premium Luxury นะครับ อันนี้คือตัวรองนะครับ งงไหม <laughs> นะใครงง inbox มาถามผมนะ <laughs> นะฮะ สี่รุ่นย่อยอะไรกันนะนะครับ สี่รุ่นย่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่า คันนี้นะครับ มีฟังก์ชันอะไรหลงเหลืออยู่บ้างนะ ขอใช้คำนี้แล้วกันนะฮะหลงเหลืออยู่บ้างนะครับ แล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะครับ คุ้มค่าแค่ไหนนะครับ กับราคานะฮะสำหรับมือสองนะนะครับ แล้วก็ป้ายแดงนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมแจ้งก่อนนะฮะเอาคันนี้แล้วกันนะสำหรับรุ่นนี้แล้วกันนะครับเนี่ย สองจุดห้า Hybrid Premium นะฮะ ป้ายแดงขายอยู่ที่หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพันนะครับผมดูจากโบชัวนะครับนะฮะล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ในขณะที่ก่อนหน้านี้ที่เป็นตัวปี สองพัน สิบแปด สิบเก้า จนถึง ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ ยี่สิบ กลางต้นปีนะครับ ตัวนี้พรีเมียมนะฮะคำว่าพรีเมียมนะคือตัวท็อปนะฮะในขณะนั้นนะครับนะขายอยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะครับเกือบล้านแปดเลยพี่นะครับคำว่าพรีเมียมนะคือตัวท็อปณขณะนั้นนะนะครับพอมาพรีเมียมปี ยี่สิบเอ็ด นะครับนะก็ราคาลงมาหน่อยนะตัดฟังก์ชันบางชั้นบางส่วนออกบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะว่าตัดอะไรบ้างนะครับนี่นะโอ้โหหล่อจริงๆพี่คันนี้เป็นรถในงานปลดประจำการนะครับอีกคันหนึ่งนะลืมบอกนะครับ จากพระเอกนะฮะในปี สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะฮะกลายมาเป็นพระรองในปี ยี่สิบ โอ้โหนะฮะ ศักดิ์ศรีไฮบริดคำว่าพรีเมียมนะฮะมีคำว่า luxury เข้ามาแทนนะฮะพระเอก พระเอกจากเมืองนอกนะฮะใช้คำว่า luxury เลยกันนะนะฮะมาแทนพระเอกคนเก่านะกลายเป็นพระรองเลยนะฮะเปรียบเทียบซะ <laughs> วนอยู่สองรอบแล้วพี่นะมาเดี๋ยวมาดูรายละเอียดของอ่ะภายนอกกันแล้วกันนะครับนะใครติดตามก็ผมมีคลิปนี้แหละที่โมเยอะสุดนะฮะ ได้แม็กล้อขนาด สิบแปด มานะครับผมนะแม็กแม็กล้อขนาด สิบแปด มาแล้วก็เป็นลายปัดเงาอย่างนี้แล้วก็เป็นลายรมดำด้วย นะฮะของเดิมไม่ได้ สิบแปด มานะฮะของเดิมจะเป็นลายขนาดเอ่อเป็นล้อ สิบเจ็ด นิ้วนะครับนะเป็นล้อ สิบเจ็ด นิ้วหมดเลยนะครับยกเว้นที่เป็นตัว สองจุดห้า จี นะครับในปี สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะตัวนั้นเป็น สองจุดห้า จี นะฮะได้ล้อ สิบแปด มาลายสวยด้วยนะครับ คันนี้ยางติดรถมานะฮะยางปียี่สิบเอ็ดนะครับล้อยางเป็นตัวดันลอปนะครับก็ถือว่าให้มาปรับสภาพปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์มาค่อนข้างโอเคนะลงตัวนะผมว่าลงตัวอยู่นะครับมีดำเข้ามาหน่อยนะฮะเหลี่ยมคมสัน body ต่างๆนะครับนะยังถือว่าไม่แตกต่างจากของเดิมนะเพราะเป็นตัว minor change นะครับแล้วก็ในส่วนของกระจังด้านหน้า นะครับนี่ตรงนี้เขาจะเล่นเป็นสีดำหมดเลยนะนะครับรถเป็นสีไม่ว่าจะเป็นรถสีใดนะครับตรงนี้ตรงกระจังหน้าตรงนี้จะเป็นสีดำหมดเลยนะครับแล้วก็โคมไฟผมว่ายังยังคงสภาพเดิมอยู่ นะครับ นะฮะแล้วก็พรีเมียมตัวนี้ ได้ เอ่อได้เป็น Adaptive Cruise Control มาให้แล้วด้วยนะครับนะเป็นตัว Adaptive Cruise Control มาให้นะฮะไม่เหมือนตัวที่เป็นตัวรองเมื่อก่อนนะครับความยังเป็นตัวพรีเมียมยังคงอยู่นะครับนะฮะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับอันนี้คือด้านหน้านะด้านหน้ารอบๆนะครับกระจกเดิมทุกบานนะฮะกระจกเดิมทุกบานนะครับติดฟิล์มเรียบร้อยน่าจะประมาณหกสิบนะครับนะประมาณนี้นะฮะโอเคไว้วันนี้นะเปิดต้นคลิปยาวหน่อยนะพี่นะนะครับฝากขอบคุณที่ติดตามนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อใน ห้องภายในห้องโดยสารเลยกันครับไปครับ มาครับมาดูกันต่อในส่วนของภายในนะฮะคันนี้ภายในได้เป็นสีดำล้วนเลยนะครับแล้วก็ตรง scuff plate ต่างๆนะฮะตรงพลาสติกนะครับยังไม่แกะเลยพี่นะครับคันนี้เลขไมล์อยู่หนึ่งแสนนะฮะหนึ่งแสนนิดๆนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแสนเท่าไหร่นะครับแผงประตูด้านหน้านะครับนี่ ไม่มีช้ำนะพี่นะนะครับรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับได้เป็นสีดำด้วยนะใครชอบสีดำนะคันนี้ผมว่าโดนใจแน่นอนพี่นะครับเม็ดนงเม็ดอาร์คสวยๆซีลกาวเป็นน้องฝานะครับนะฮะแล้วก็นี่นะกระจกเดิมโตต้านะครับติดฟิล์มเรียบร้อยนะนะครับแผงประตูสวยๆ soft touch สวยๆนะฮะแล้วก็ด้ายเดินสวยๆนะนะครับตรงนี้นะฮะกระจกขึ้นลงนะครับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับแต่แต่แต่นะฮะย้ำอีกทีหนึ่งออโต้เฉพาะคนขับพี่นะฮะในแผงควบคุมตรงนี้นะออโต้เฉพาะคนขับนะในขณะรุ่นก่อนเนี่ยเป็นออโต้ทั้งหมดนะครับนะแล้วก็ central lock นะครับ นะกระจกขึ้นลงปรับไฟฟ้านะครับนะปรับพับกระจกไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับนะ Memory Seat มีมาให้นะนะครับนี่ยังอยู่นะ Memory Seat นะครับแล้วก็จุดขึ้นลงนะครับพี่นี่โห สภาพผมว่ายังใช้งานได้ อีกนานนะสภาพนี้ยังสวยอยู่เลยนะครับนะไม่ช้ำเท่าไหร่นะครับแล้วก็เป็นเบรกคันเร่งนะครับเบาะ สวยๆนี่คือเบาะสภาพเดิมนะนะครับปรับแปดทิศทางยังเหมือนเดิมนะฮะปรับหน้าปรับหลังเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับแล้วก็ปรับพนักพิงนะปีกเบาะสีสวยไม่มีล้มนะครับ สภาพเบาะไม่มีย่นนะครับยังตึงๆอยู่นะยังใช้ได้อยู่นะครับ โอ้โหพี่ดูนะเบาะสภาพยังสวยอยู่นะ นะครับตรงเท้าแขนนะครับให้มา ยังสภาพเดิมอยู่นะครับในรูปแบบเดิมอยู่นะครับยังไม่ได้ minor change นะครับด้านในผมว่าไม่ต่างกับตัวเดิมสักเท่าไหร่นะครับเบาะยังเป็นทรง bucket seat นะครับแล้วก็ฝั่งนี้นะครับปีกเบาะไม่มีล้มนะนะครับสวยๆเลยนะฮะเล่นลายไม้นะนะครับ ลายไม้ออกเป็นสีโทนเทานะครับนะฮะก็สวยดีนะครับรับกับ ในโทนของการตกแต่งพวกเบาะพวกอะไรเนี่ยจะเป็นสีดำล้วนพวงมาลัยนะฮะโอ้โหสวยกิ๊บเลยพี่คันนี้นะครับไม่มีโดนเล็บเลยนะนะครับมีเดี๋ยวผมต้องสังเกตดูว่ามีโดนสะกิดบ้างไหม นะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ cruise control เป็น adaptive แล้วนะนะครับแจ้งเตือนก่อนการชนนะครับแจ้งเตือนเรื่องการออกนอกเลนและรักษาตัวรถให้อยู่ในเลน นะครับสั่งการด้วยเสียงแบบ Siri นะครับโทรสายรับสายแล้วก็ฟังก์ชันตรงนี้สามารถปรับได้นะครับ ตัวหนังที่อยู่ในถุงเกียร์ตรงนี้สวยๆ หัวเกียร์โอ้โหเนียนกริบเลยพี่นะครับอย่างกับทาครีมทาผิวมานะครับเนียนสวยนะฮะแล้วก็ด้านในจะเป็น wireless charger นะครับนี่นะฮะใครที่ชอบลืมสายชาร์จนะตรงนี้ช่วยได้พี่นะครับแล้วก็ฝั่งนี้ เอ่อไฟ ambient light นะครับมีมาให้นะ soft touch สวยๆลายไม้สวยๆนะครับ มาเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวมาสตาร์ทดีกว่าจะได้รู้กันไปเลยนะว่าสิ่งที่ให้มานะครับนะสิ่งที่ออกมีอะไรบ้างนะแต่ที่แน่คือราคาถ้าเทียบคำว่าพรีเมียมนะฮะราคาตรงนี้ลดลงมานะครับ แต่ลดความเป็นตัวรองลงมาด้วยนะครับนะจากพระเอกกลายเป็นพระรองซะงั้นนะฮะ ตรงปุ่มกดตรงนี้จะเป็นปรับแสงปรับไฟหน้านะครับนะเปิดปิด auto traction control นะครับเปิดฝาท้ายเปิดฝาถังนะครับแล้วก็ push start มากดเลยหนึ่ง สอง สาม ปุ๊บนี่นะพวงมาลัยเลื่อนลงให้ด้วยนะ นะครับพวงมาลัยเลื่อนลงในอยู่อยู่ในตำแหน่งที่ต้องการนะครับโอ้กราฟิกขึ้นมาสวยนะสวยกว่ารุ่นก่อนอีกนะครับ หน้าจอที่เป็น touch screen นะตัวนี้รู้สึกจะแปดนิ้วถ้าจำไม่ผิดนะ นะครับเชื่อมต่อ T-Connect ได้นะครับ เชื่อมต่อในเรื่องของแผนที่นะครับแล้วก็เชื่อมต่อระบบ ที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ทั้งหมดเลยนะครับบลูทูธบลูทูธได้หมดเลยนะครับอ่ะมาดูแผงหน้าปัดเลยหน่อยนะครับ อ่ะเนี่ยที่ที่ขึ้นจูนะครับนะที่อยู่จะมี Blind Spot Monitor นะครับ Rear Cross Traffic Alert นะครับนะแล้วก็แจ้งเตือนเรื่องการออกนอกเลนนะครับนะฮะมีมาให้นะซึ่งตัวนี้มีมาให้เฉพาะตัวท็อป เท่านั้นนะครับนะในขณะที่ ผมจะพูดไงดี <laughs> พอมันพอมันเป็นตัวพรีเมียมตัวนี้ก็ยังคงรักษาฟังก์ชันตัวนี้อยู่นะฮะเพราะยังคงใช้คำว่าพรีเมียมนะครับนี่เนี่ยแต่ในตัวท็อปที่เป็น Luxury นะครับจะได้กล้องหน้าสามร้อยหกสิบไปแล้วนะครับนะฮะได้กล้องหน้าแค่นั้นเองนะครับในส่วนอื่นๆก็มีพวกลมเป่า พนักพิงเป่าเบาะจากด้านหลังคู่หน้าแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าผมว่าในเรื่องของการ ระบบความปลอดภัยตัวนี้ตัวรองให้มาครบนะนะครับถือว่าให้มาครบนะครับนะถ้าตัวนี้ ถือว่าไม่ขี้เหร่นะแค่ปรับราคาลง แล้วก็ปรับเอาในส่วนของนี่นะฮะเคยเป็นพรีเมียมใช่ไหมพี่ดูตรงนี้แล้วกันนะ มันยังมีไฟปอกเบาะอยู่ตรงนี้นะครับตัดออก ไม่ใช่ไฟปอกเบาะที่ พัดลมนะฮะพัดลมนะแอร์ลมด้านหลังที่อยู่ที่เบาะนะครับพอนึกออกนะแล้วก็ในส่วนของด้านหลังที่เป็นแผงควบคุมที่สำหรับผู้บริหารตรงนั้นเองแค่นั้นเองจริงๆนะครับถือว่าราคานี้ถือว่าโอเคนะรับได้นะครับอ่ะระบบมีอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวถ้าผมพูดได้หมดเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ใน ในคลิปนี้แล้วกันนะครับนะฮะระบบที่โชว์ Brake Cross Blind Spot Monitor Lane Cross Traffic Alert นะครับนะแจ้งเตือนรถออกนอกเลนนะครับแล้วก็รักษารถให้อยู่ในเลนนะนะครับแจ้งเตือนก่อนการชนนะครับนี่มีมาให้แล้วก็มีระบบการตรวจจับ ที่เป็น ความอ่อนล้าของผู้ขับขี่นะครับ นี่มีมาให้ด้วยนะฮะเหมือนรถยุโรปเลยพี่นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนี่นะ Adaptive Cruise Control นะครับตรงนี้นะนะครับ ตั้งระบบความเร็วแปรผันนะฮะตามความตามคันหน้านะพอถึงทางโค้งมันจะปรับลดความเร็วให้ด้วยนะครับโอ้โหล้นจริงๆพี่คันนี้นะครับสำหรับ Camry คันนี้นะ Minor Change นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะให้มาค่อนข้างคุ้มนะฮะป้ายแดงล้านหกห้าเก้านะครับล้านหกห้าเก้านะนะครับแต่ฟังก์ชันที่ให้มาผมว่าคุ้มเนี่ยยังไงก็คุ้มนะเพชรยนต์ขายอยู่ที่อ่าอยากรู้กันแล้วนะครับขายอยู่ที่หนึ่งล้านกับสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับหายไปประมาณหกแสนพี่หายไปหกแสนนะครับนะฮะคันมือแรกนะนี่คือพอตกมาอยู่มือสองหายไปหกแสนเลยนะครับเดี๋ยวผมไปแจ้งราคาในช่วงของท้ายอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับนะฮะกระจกมองหลังนะครับตัดแสงออโต้นะครับมีบันทึกกล้องหน้าให้ด้วยนะฮะแล้วก็ ม่านบังแดดนะครับมีไฟมาให้เอ๊ะโหไฟได้ไฟขาวมาด้วยนะนะครับ เนี่ยม่านบังแดดนะครับมีไฟมาให้นะหลังคาซันรูฟครับผมติดฟิล์มเรียบร้อยนะน่าจะประมาณ สี่สิบ หกสิบ ผมว่าน่าจะหกสิบนะครับแล้วก็ด้านบนนะฮะไม่มียันไม่มีขละนะฮะนี่นะฮะเดี๋ยวให้ดู ให้ดูไม่ได้สิตรงนี้เพราะผมเคยโดนแบนโดน YouTube แบนมาหน่อยหนึ่งนะฮะ บริษัทญี่ปุ่นแล้วกันนะครับนะผมแจ้งว่าเป็นบริษัทญี่ปุ่นแล้วกันนะนะครับบริษัท ซูมิโตโมมิตซุยนะฮะออโต้ลิสซิ่งนะครับแอนด์เซอร์วิสนะนะครับมือหนึ่งมือแรกนะครับมือเดียวเลยนะครับรถใช้ในหน่วยงานของบริษัทญี่ปุ่นแห่งนี้นะครับเขาศูนย์ตรงตามระยะเป๊ะนะครับอ่ะเลขไมล์ น่าจะแจ้งผิดตั้งแต่ตอนแรก <laughs> เลขไมล์นะครับที่ปรากฏนะ เก้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า กิโลเมตรนะครับผมนะฮะ เก้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า นะฮะกิโลเมตร เอ่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะพี่นะคันนี้นะครับเอาดูกล้องถอยหน่อยหนึ่ง สอง สาม นี่นะนะฮะมุมกว้างมุมแคบเหมือนกันนะฮะยังยังคงความเหมือนกันอยู่นะครับยังคงความเหมือนกันอยู่นะฮะโหมดการทำงานของการขับขี่นะครับ Eco Mode Normal Mode Sport Mode นะครับมี อี วี Mode มาให้ด้วยนะซึ่งด้านบนนะจะเป็นของ สองจุดห้า เบนซินล้วนทั้งหมดเลยนะครับเบรกโฮมีมาให้แล้วก็เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้นะครับนี่นะฮะใครสนใจคันนี้นะผมว่า ยี่สิบ โลลิตรนะเนี่ยเห็นแน่นอนนะครับอ่ะไปดูในส่วนของด้านหลังกันหน่อยนะนะครับอยู่ในส่วนของด้านหน้าค่อนข้างนานเลยนะสำหรับรุ่นนี้ นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะพี่นะนะครับมา ในส่วนของด้านหลังนะครับ แผงประตูด้านหลังนะครับอันนี้มีม่านหลังไฟฟ้าให้อยู่แล้วนะแล้วก็มีม่านด้านข้างนะฮะซึ่งเป็นแมนนวลให้อยู่แล้วกระจกเดิมโตต้านะครับกระจกเดิมโตต้านะครับติดฟิล์มเรียบร้อยนะ ซีลกาวเดินทั้งฝานะครับนะฮะยางเสียงแน่นๆนะครับ soft touch สวยๆด้ายเดินสวยๆโครเมียมเดินสวยๆพี่โอ้โหคันนี้นะครับตกแต่งเป็นเอ่อจะเป็นเป็นโนกลอสก็ไม่ใช่นะนะครับ เนี่ยเป็นเหมือนวัสดุแต่ว่าเอ่อดูหรูหราอยู่นะครับ สวยๆนะฮะแล้วก็ตรงนี้ มีพลาสติกยังอยู่นะยังไม่แกะนะครับผม นะแผ่นเพจ ไม่ใช่แผ่นเพจ scuff plate นะครับแล้วก็จุดขึ้นลงนะครับนี่นะสวยๆยาง ยางรองพื้นนะเป็นของเดิมนะนะครับตรงรุ่นนะครับของ Camry แล้วก็พรมยังอยู่นะครับนอกนั้นก็จะเป็นเอ่อเบาะนะนะครับนี่ นะครับสวยๆสภาพเดิมโอ้ยผมว่าตึงอยู่นะนะครับ ตึงอยู่นะครับเป็น โอ้โห ยังใช้งานได้ เขาใช้ค่อนข้างดูแลนะพี่นะ นะครับถือว่าโอเคเลยนะครับนี่เมื่อก่อน พรีเมียมนะฮะปีสิบแปด สิบเก้าตรงนี้คำถ้าคำว่าพรีเมียมเนี่ยตรงนี้จะเป็นตัวปุ่มควบคุมนะครับเนี่ยแต่พอมาเป็นของปียี่สิบเอ็ดเนี่ยถูกตัดหายไปนะผมนะถูกตัดหายไปนะครับด้านหลังยังมีแอร์อยู่นะแล้วก็ตกแต่งลายไม้ นะฮะยังคงความหรูหราอยู่นะนะครับจริงๆผมว่าถ้า เอ่อมันก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะถ้าเราเอาไปทำเป็นรถครอบครัวนะฮะนะครับเอาไปทำเป็นรถครอบครัวนะครับนะไม่จำเป็นเท่าไหร่นะสำหรับตัวแผงควบคุมมันแค่ปรับเลื่อนเอ่อความชันของเบาะนะครับ นะใครดูคลิปผมบ่อยๆนะนะผมจะจะปรับให้ดูนะครับสำหรับตัวเบาะด้านหลังที่เป็นตัวตัวท็อป พรีเมียมนะครับส่วนตัวนี้พอมาปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะพรีเมียมกลายเป็นพระรองซะงั้นนะ นี่ด้านหลังนะครับ นะฮะแล้วก็ด้านหลังไฟท้าย นะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะสัญลักษณ์ตัวไฮบริดนะครับ เซ็นเซอร์หลังมีมีให้สี่จุดนะเซ็นเซอร์ถอย นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่านะฮะบางคนยังไม่รู้นะ นะครับเอ่อพรุ่งนี้ผมไม่รีวิวแล้วกันนะนะครับความเดิมของมันเอ่อยังเป็นเดิมๆหมดเลยนะพี่นะซีลกาวในทั้งฝานะครับนะรางน้องรางน้ำสวยๆแล้วก็กระจกเดิมโตต้านะครับ นี่นะฮะไร้ฝ้าไม่มีขาดนะนะครับนี่ผมไม่ดูนี้แล้วกันนะ เอ่อพอเป็นปียี่สิบเอ็ดนะครับยางอะไหล่มีให้มาเหมือนเดิมพี่นะครับมีให้มาเหมือนเดิมนะบล็อกล้อหูลากนะฮะไม่ลงแม่แรงมีมาให้ อ่ะดูนี่นะฮะ น่าจะลดน้ำหนักนะพี่นะต้องการลดน้ำหนักหรือเปล่าทำไมไม่ให้ล้อแม็กมานะฮะได้เป็นยางอะไหล่ที่เป็นล้อกระทะนะครับในแบบของสไตล์ญี่ปุ่นนะล้อเล็กๆนะพี่นะนะครับล้อขนาดเล็ก นะครับน่าจะลดพื้นที่แหละนะครับน่าจะลดพื้นที่แหละ <laughs> นะฮะปกติที่เห็นก็คือจะให้เป็นล้อแม็กนะฮะมาหมดเลยก็เท่ากับว่าคันหนึ่งได้ล้อแม็กมาห้าวงอะนะฮะล้อแม็กมาห้าวงนะนี่ประมาณนี้แล้วกันนะพี่นะนะครับคิดไตร่ตรองกันแล้วกันนะครับผมแต่ว่าคันนี้ผมว่าสวยอยู่นะครับถ้าเทียบกับป้ายแดงที่ราคาหล่นร่วงมาขนาดนี้นะครับนะ ถือว่าโอเคนะครับได้สเปคฟังก์ชันตัวท็อปตัวก่อนนะต้องบอกอย่างนั้นว่าได้สเปคฟังก์ชันตัวท็อปตัวก่อนในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับแต่ตัดฟังก์ชันในเรื่องของสองจุด ย้ำแล้วกันนะตรงนี้นะครับที่เป็น ปรับในเรื่องของพัดลมที่อยู่ตรง ตรงเบาะนะครับแล้วก็แผงควบคุมที่อยู่ด้านหลังเมื่อกี้นะครับที่ให้ดูแค่นั้นจริงๆพี่นะครับแล้วก็ตรงนี้แผ่นเพจนะนะครับ ผลิตนะครับ November นะครับปีสองพันยี่สิบเอ็ดเออปลายปีเลยนะนะครับแล้วก็ เลขเครื่องเลขถังนะครับเลขเครื่องยังเป็น เอ สองห้า อยู่นะครับ เอ สองห้า เบาะปรับไฟฟ้านะฮะนี่นะฮะ แล้วก็ปรับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะแต่ถ้าเป็นตัว สองจุดห้า สปอร์ตนะครับไม่มีตัวขึ้นแบบนี้นะพี่นะไม่มีตัวขึ้นนะครับนะไม่มีเลื่อนขึ้นแบบนี้นะปื๊ดอย่างนี้นะไม่มีนะพี่นะ นะครับนะ ถูกตัดออกเฉยเลย <laughs> นะครับไฟเมียไลท์นะครับแล้วก็แผงประตูด้านหน้านะนี่ นะครับเครื่องยังเป็น เอ สองห้า เอ นะครับทำงานคู่กับ แบตเตอรี่ไฟฟ้า นะครับ ก็ได้พละกำลังสองร้อยสิบเอ็ดแรงม้านะครับสองร้อยสิบเอ็ดแรงม้าส่งรู้สึกจะสองร้อยห้าสิบนิวตันเมตรไม่น่าถึงอ่าไม่น่าถึงอยู่สองร้อยกว่านิวตันเมตรนะสองร้อยต้นๆแล้วกันผมจำไม่ได้นะครับน่าจะสองร้อยสองหรือสองร้อยสิบกว่าๆนะครับนะพละกำลังยังสู้ถ้าเป็นแรงบิดนะยังสู้ ตัว น้ำมันล้วนยังไม่ได้นะครับนะครับอ่ะมาเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ นะ ปึ๊บเดี๋ยวไปด้วยกันเลยนะนะครับไม่ต้องดับแล้วนะครับมา นะฮะไม่ตัดแล้วนะครับผมเปิดไฟเลี้ยวไฟขอทางไฟขอทางแล้วก็ ด้านหน้านะครับ แต่ผมว่ารุ่นนี้เนี่ยไฟหน้าสวยกว่านะ นะครับสำหรับตัว Minor Change นะครับเปิดไฟเต็มระบบนะฮะ Daytime Running Light นะแล้วก็ไฟไฟหลักซึ่งเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ออกเป็นสีขาวนะฮะแล้วก็ในส่วนของด้านล่างรู้สึกจะมีคิ้วโครเมียมเสริมเข้ามานะฮะดู luxury เข้าไปอีกนะครับมีไฟตัดหมอกไฟขอทางนะครับฝั่งนี้ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดปกติ นะครับแล้วก็ด้านหลังไฟท้าย นะฮะสภาพนี้เลยพี่ นะมีเหมือนเป็นรมดำนิดๆนะสวยอยู่นะ นะครับรมดำนิดๆเข้ามาหน่อยหนึ่งเป็น แอล อี ดี นะครับผมไฟเลี้ยวไฟขอทางติดนะครับไฟถอยไฟเบรกผมไม่ได้ให้ดูนะนะครับทีนี้ต้องบอกว่าเลขทะเบียนค่อนข้างสวยนะหนึ่งห้าห้าสอง นะครับรถผู้บริหารของบริษัทญี่ปุ่นนะ นะครับสวยเลยคันนี้อ่ะดูห้องเครื่องกันหน่อย ห้องเครื่องไม่น่าจะมีอะไรมากนะได้ความเดิมๆนะพี่นะนะครับนี่ นะฮะ นี่คือการทำงานของตัวเสียงที่ได้ยินได้เป็นของของแบตเตอรี่อยู่นะครับของตัวระบบไฮบริดอยู่นะครับพี่ดูความเดิม นะฮะน็อตไม่มีขยับนะ นะซีลกาวในทั้งฝานะครับรูกลมเม็ดอาร์คสวยๆ นะครับนี่ นะสตรงสแตมยังอยู่นะ นะครับแล้วก็ฉนวนกันความร้อนนะครับแน่นๆไม่มีตกท้องช้างนะ นะฝั่งนี้เหมือนกันนะครับนี่ ลืมให้ดูกระจกบานหน้านะครับกระจกบานหน้าโตต้านะครับนี่ นะครับผสมภาษีนะนะครับต่อถึงนู่นน่ะธันวาปีหกแปดพี่โอ้ยาวๆไปเลย นะครับใครได้คันคันนี้ไปผมว่าคุ้มนะนะครับ แผงฟิวส์รีเลย์นะครับกรองอากาศนะ นะครับแล้วก็ ปั๊ม เอ บี เอส นะครับอันนี้เป็นระบบของตัวไฮบริดนะครับสายสีส้มๆนั้นคือสายไฟของชุดไฮบริด นะครับอันนี้คือด้านหน้าประเก็นฝาสูบประเก็นฝาวาล์วนะครับแห้งๆนะครับเอ้ยเครื่องสวยอยู่นะคันนี้ นะครับสวยเลยพี่ ถังพักน้ำนะนะครับแล้วก็ น้ำมันเบรกนะครับโอ้โห สภาพนี้พี่เอ้ยนะฮะ ล้านสามหมื่นเก้าพันบาทนะ นะเอ่อออกห้างนะครับหนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเก้านะครับ พี่ยนต์ขายอยู่ที่หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพันบาทสำหรับตัว Toyota Camry นะ สองจุดห้า Hybrid Premium นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับนะปี ยี่สิบเอ็ด เป็นตัวรองท็อปนะครับตัวท็อปจะเป็นตัว Luxury นะครับ Luxury ป้ายแดงไปนู่นแล้วพี่ล้านแปดไปแล้วนะฮะข้ามล้านแปดแล้วนะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นล้านแปดกับเก้าพันนะครับล้านแปดเก้าพันตอนนี้ยังไม่มีเข้ามานะสำหรับตัว Luxury นะครับนะแต่ว่าผมว่าตัวนี้ก็เพียงพอนะนะครับถ้ารับฟังก์ชันที่ไม่มีในเรื่องของตัวเป่าลม จากพนักพิงนะครับเป่าลมจากเบาะนะครับหนึ่ง สองคือระบบควบคุมที่เป็นที่อยู่ด้านหลังนะสำหรับผู้บริหารนะครับ นะควบคุม ในเรื่องของการเอนเบาะได้นะครับแล้วก็ ควบคุมในเรื่องของแอร์นะครับความเย็นของแอร์พัดลมแอร์ฮะแล้วก็ในเรื่องของ ควบคุมเกี่ยวกับระบบ Entertainment ข้างหน้านะครับแค่นั้นเองนะครับสองอย่างนะครับถ้ารับตรงนี้ได้ผมว่าตัวนี้ก็สุดยอดแล้วนะครับได้แม็กสิบแปดมาด้วยนะนะครับได้ป้ายแดงที่ถูกกว่านะครับนี่ผมว่าโอเคอยู่นะครับคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับนะซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับค่ารายการรัฐวิสาหกิจนะครับพนักงานบริษัทมีเครดิตผ่อนบัตรผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนสินเชื่อเงินสดนะครับผ่อนมอเตอร์ไซค์เกินปีขึ้นไปนะสามารถรอผลอนุมัติได้ภายในสองชั่วโมงเลยนะครับถ้ามีบัตรเครดิตนะครับทำบัตรเครดิตแล้วเช็คเครดิตมาวงเงินขึ้น cover กับตัวรถนะครับก็สามารถรับรถกลับได้เลยพี่นะครับสวยจริงๆพี่คันนี้นะครับ ใครหาอยู่ให้ไวนะปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับผมรู้สึกเป็นครั้งแรกที่ผมลงนะฮะสำหรับปียี่สิบเอ็ดส่วนมากจะเป็นปีสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะครับแล้วก็เป็น โฉมเก่ายังไม่ Minor Change นะครับคันนี้น่าจะเป็น Minor Change คันแรกของผมนะครับโอเคฝากไว้ด้วยนะสำหรับตัว Camry นะครับสนใจให้ไวนะพี่นะนะครับจองเข้ามาไวมากเลยช่วงนี้นะครับลูกค้าจองมาไวมากนะครับนะ วันก่อนที่ลงไปจองหมดแล้วนะครับ <laughs> ติดจองหมดแล้วนะครับนะตัวนี้ก็เลยหาหารุ่นอื่นเล่นแล้วนะครับสีดำบ้างสีอื่นบ้างนะนะครับนะฝากไว้ด้วยนะพี่นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ